พญานาคดำแสนสิริจันทรานาคราชทรงเป็นพระราชโอรสพญาศรีสัตนาคราชกษัตริย์ฝั่งโขงหนึ่งในนาคาธิบดีทั้งเก้ากับพระนางมัทุรินรดีเทวีราชธิดาพญาอนันตนาคราช ท่านพญาเพชรภัทรนาคราชทรงเรียกพระองค์ว่าเจ้าชายเล็กพระวรกายสีดำอมส้มองค์นี้มีหอกทองคำปลายเป็นเพชรเป็นอา สิริโฉมมากห่วงน้องสาวแต่เจ้าสำราญชายามากทรงเก่งทั้งบู้และบุญคล่องแคล่วปราดเปรื่องและว่องไวดุจสายฟ้าทั้งยังมีคุณธรรมและคุณงามความดี พระชายาวิชุราอารดีเทวีทรงเป็นหนึ่งในพระราชธิดาแห่งพญาอนันตนาคราชผู้เป็นพระชายาคู่บารมี ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกด Subscribe